สวัสดีครับ น้องตอง
สวัสดีค่ะ
เออ น้องตองมาทำอะไรที่นี่อะ
มาเล่นตุ๊กตา
โอ้ยมาเล่นตุ๊กตาเข้ามาแอบเล่นตุ๊กตาอยู่นะ <laughs> เออน้องตองเล่นตุ๊กตาของใครเนาะ
ของคุณพิศวัน
ของใครนะของคุณเนน เนนอะไร
นั่นที่
เออของคุณแนนซี่นะครับ
หนูก็ดีลงแล้วอ่ะ
เออของคุณแนนซี่เนาะแล้วใครนำมาส่งให้คุณพิลาวันนะนำส่งมาให้
คุณพี่ลาวันใช่แล้ว
เออ แล้วใจดีไหม
ใจดีมากๆเลย
โอ้ใจดีมากๆเลยนะครับนั้นน้องตองก็ขอบคุณที่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ฮะลุกลุกก่อนลุกก่อนแล้ว ลุกก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณคุณพิลาวันที่นำส่งตุ๊กตา
ตุ๊กตามาให้
เออถึงที่เลย
ตรงนี้ ใช่แล้ว
โอ้ถึงที่เลย
มันใหญ่สั้นนี้หนู
โอ้ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่ซ้ำนู้นนะ
ซ้ำตาเลย
โอ้ซ้ำตานะครับ ครับอันนี้ก็ขอบคุณมากครับอันนี้ก็ FC ใจดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ ส่งตุ๊กตามาให้ก็คือคุณแนนซี่นะครับ ที่ ซื้อฝากมานะครับ ซื้อฝากมาให้ คุณพิลาวัน นำส่งถึงที่เลยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณคุณแนนซี่มากนะครับอันนี้ก็ขอให้คุณแนนซี่นะครับ มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย เพราะว่าน้องตองรักมากเลยนู่น <laughs> เออกอดเอาปั้มเอาปั้มเอา น้องตองนุ่มไหมน้องตอง เออ นุ่มอ๋อโอ้เป็นที่นอนเลย
มันจะเป็นหมอหนูเลย
โอ้เหมือนกับอะไรนะ
ท้องมันเนี่ยมันกับ
โอ้เหมือนกับหมอนนุ่มๆเนาะ
หมอนนุ่ม
อืม ครับดูครับ <laughs> เออ น้องตองจะเอาให้ใครได้ไหม
ไม่ให้
โอ้ไม่ให้ <laughs> เออไม่ให้เนาะ โอ้ จุ๊บเอาจุ๊บเอาเลย ครับแล้วก็ขอบคุณคุณแนนซี่นะครับ ดูน้องตองมีความสุขมากครับ นี่ เหมือนกับ น้องพีทเนาะส่ง มาให้ก็ใจดีเหมือนกัน
เด้งดึง
เออน้องพีทก็ใจดีเนาะน้องตอง
ค่ะ
โอ้ซื้ออะไรซื้อเด้งดึงเด้งดึง
เด้งดึงมาให้
เออน้องตองก็ดีใจทั้งได้ทั้งเด้งดึงได้ทั้งตุ๊กตาด้วยนะครับ
โอ้
น้องพิชนี ใจดีใช่ไหมน้องตอง
ใช่แล้ว
เออแล้วก็น้องแนนซี่ก็ใจดีใช่ไหม
ใช่
โอ้ใจดีเหมือนกันเลยนะ
ขอบคุณค่ะทั้งสองเลย
โอ้ขอบคุณทั้งสองนะครับน้องตองนะครับ ก็น้องตองมีความสุขเนาะได้เด้งดึงเด้งดึงด้วยแล้วก็ได้รูป ได้ตุ๊กตาหมีด้วย
ใช่หนูมีความสุข
เออถ้ามีความสุขแล้วทำยังไงบ้าง
เย้
เย่เลยเย่เลย เอาให้เห็นรูปหมีหน่อย เอาให้เห็นตุ๊กตาหน่อย
น้องหมีจ้า
ลุกลุกลุกทีนี้ลุกก่อน กอดตุ๊กตาให้ดูหน่อยว่าชอบมาก <laughs> นู่นน้องตองชอบมากเลย ครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับคุณแนนซี่นะครับ
มันไม่ได้
ที่มีจิตใจเมตตากรุณานะครับที่รักน้องตองนะครับ
คุณ
นี่ก็เป็น บุญของน้องตองแล้วก็บุญของแนนซี่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นบุญที่ พี่ละวันด้วยนะครับที่นำตุ๊กตามาส่งให้ถึงที่นะครับ ครับแล้วก็ลุงหว่างก็ขอขอบคุณมากนะครับ ลุงหว่างก็ขอขอบคุณคุณแนนซี่นะครับขอให้คุณแนนซี่นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้คุณพี่ลาวันด้วยนะครับมีความสุขนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มีน้ำใจไมตรีมา
เดี๋ยวหนู
ให้น้องตองนะครับ อันนี้ก็ลุงวางก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ นี่น้องตองชอบมากนะครับน้องตองชอบมากครับมีความสุข <laughs> น้องตองก็มีความสุขครับเหมือนกับคุณพิชนีนะครับน้องพิชนีนะครับ นี่ก็ส่งตุ๊กไม่ใช่ส่งตุ๊กตา <laughs> อันนี้ก็ส่ง อะไรน้องตองส่งอะไร น้องตองจำได้ไหม ว่า เนี่ย จำได้ไหมน้องพีชส่งอะไรมาให้น้องตอง น้องพิชนีส่งอะไรมาให้น้องตอง อะไร
เด้งดึง
อ๋อเด้งดึงเด้งดึงเขาเรียกว่าอะไรเนาะ
แทบลีน
สอะไรนะ
แทบลีน
สปริสอะไร <laughs> จำไม่ได้เนอะลุงหลังจำไม่ได้แต่น้องตองก็ชอบมากครับเด้งดึงเด้งดึงนะครับน้องตองชอบเด้งดึง
อะไรเราก็ไอ้ปากกาตายักษ์เลย
รักมากใช่ไหม
รักสุดๆเลย
เออรักสุดๆแล้วก็รักเด้งดึงเด้งดึงมากใช่ไหม
ใช่เย้
<laughs> รักเข้ากันเลยนะครับเด้งดึงเด้งดึงนะครับ น้องตองดีใจนะครับอันนี้ก็สงสัยนะครับสงสัยน้องตองจะเอาเข้าไปที่นอนอีกแล้ว <laughs> น้องตองคืนนี้ก็เอาเข้าที่นอนอีกใช่ไหม
ใช่
โอ้ยพ่อไม่ได้นอนเลยพ่อนอนตกที่นอนเลย <laughs> เพราะว่าตุ๊กตามันใหญ่ เหมือนกับคน 3-4 คนเขานอน พ่อก็ต้องตกเตียง <laughs> ไม่ได้นอนที่นอนนะ
เอานอนใจกัน หรือว่าหนูตกเตียงเนี่ยทำไมนอนเตียง
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ใครตกเตียงเนาะสงสัยน้องตองก็ตกเตียง ตกที่นอน นี่พ่อก็ตกที่นอนเพราะว่าหมีใหญ่
หมีได้นอนพอดีเลย
หมีได้นอนถ้าน้องตองไม่ขึ้นนอนหมี
หนูก็แค่นอนอย่างนี้นะหนูนอนกายไปกายมาหนูก็รู้สึกแบบ
อะไรนะกายไปกายมาขึ้นขี่หมีใช่ไหม
ตก ใช่แล้วหนูก็ตก
ตก <laughs> ครับน้องตองมีความสุขใช่ไหม
นี่
มีความสุขนะครับอันนี้น้องตองมีความสุขดูหมีก็นู่นน่ารักจังเลยหมี ครับ
ค่ะน่ารัก
เอาน่ารักแล้วทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
แล้วจุ๊บหมีไหม
จุ๊บ
โอ้ย <laughs> ครับแล้วก็น่ารักนะครับ
หมี ยิ้ม
หมีน่ารักนะครับคนก็ เมตตากรุณานะครับครับแล้วก็ขอบคุณคุณแนนซี่นะครับที่กรุณาเมตตาน้องตองนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับขอให้คุณแนนซี่นะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ ขอให้กิจการงานก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นนะครับ แล้วก็ขอให้คุณพิลาวันด้วยนะครับที่นำส่งถึงที่นะครับ อันนี้ก็เป็นผู้นำส่งมาแทนนะครับเป็นตัวแทนของแนนซี่นะครับ เพราะว่าแนนซี่อยู่ไกลนะครับนู่นต่างประเทศนะครับ นี่คุณพิลาวันเป็นผู้นำส่งถึงที่นะครับนี่ก็ลุงวางก็ขอขอบคุณคุณพิลาวันด้วยนะครับ ที่กรุณาเมตตาน้องตองนะครับนำส่งตุ๊กตามาให้ถึงที่เลยนะครับ ครับนี่ก็ลุงวางก็ขอขอบคุณนะครับ ขอให้คุณพิลาวันนะครับมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะครับขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ ขอให้กิจการงานก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
จ้า
น้องตอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับน้องตองหันหน้าหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ